เข้าครัวกับบ่าวแล้ววันนี้พี่น้อง ไปป่าหอยขมมา แกงหอยขมกันแล้ววะพี่น้องเอ้ย ได้หอยร่อยๆ มานะ กระทิมเครื่องกันแล้วเลยพี่น้อง พริกไทยดำครึ่งช้อน ไคร้ต้นเท้าๆ สักต้น ดีปลีแห้งผสมดีปลีสดนะวันนี้ ตามกระเทียม 25 กลีบ หอมแดงสามหัว ขมิ้นกับข่าแก่เท่านี้นะ ใบกรูดซอยหยิบมือ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องเนี่ยแล้วพี่น้อง ใส่เคยสักช้อนพูนๆ แบบนี้พี่น้อง ทิมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราไปแกงกัน มาเลยพี่น้อง ไฟติดแล้ว ใส่หางถี ผัดเครื่องให้หอมก่อนพี่น้อง เครื่องบ่าวสุกหอมแล้วพี่น้อง ทีนี้เราใส่หอย ผัดให้เข้ากับเครื่องเลยพี่น้อง พอแล้ว เข้าตัวถึงดีแล้วนะครับ ไม่ต้องผัดให้นานแรงพี่น้องนะ เดี๋ยวมันเหนียวพี่น้องเออ ทีนี้บ่าวมาใส่หัวตีเลยครับ เดี๋ยวเราก็แค่คนให้มันเข้ากันดีนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสต่อเดียว บ่าวชิมแล้วพี่น้องเออ เด็กเดียวนะ บ่าวใส่น้ำตาลลงไปตัดเค็มนิดเดียวพี่น้อง รสชาติอื่นได้ไม่เดียวพี่น้องเออ ใส่แค่เกลือนี่แหละ แต่ตอนทิมเครื่อง ได้ทีแล้วพี่น้อง ทีนี้มาใส่ใบกรูดฉีก ตามด้วยใบชะพลูพี่น้อง คนๆ ให้เข้ากันพี่น้องเออ เป็นอันว่าเสร็จพี่น้อง ชิมเลยสักนิดพี่น้องเออ ร้อนจังแต่ว่า น้ำแกงพอดีเลยนะ ใส่น้ำตาลนิดนึงกับเกลือตอนทิมเครื่องพี่น้อง ก็เนื้อเต็มดีพี่น้องเออ ร้อน ร้อน พลาดเลยพี่น้อง กราบขอบคุณทุกการรับชมกันนะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดใจ กดแชร์ ฝากกดติดตามกันพี่น้อง และคนที่ยังไม่ติดตามที่พี่น้องนะ ถ้าชอบแนวคลิปบ้านๆ นะครับ บ่าวลาไปก่อน พบกันใหม่เมนูหน้า ลาว่าบ่าวมีอะไรมาทำกินกันพี่น้องเออ สวัสดีครับผม